ทางสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีที่ช่วยประสานให้เราเนี่ยสิบเอ็ดราย
การที่ทางจังหวัดได้มีการดำเนินการอยู่นะครับ คุยกันประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับซึ่งในขณะพูดคุยอาจจะ รายที่เป็นร้านเสริมสวย พี อาร์ ที่กลับมาที่อุดรนะครับก็เลยเชื่อมโยงมาเป็นถึงวงที่สามด้วยกันนะครับคือรายที่ คนขายโทรศัพท์มือถือนะครับ อาจจะพูดคุยในให้คำแนะนำใน การติดเชื้อที่อยู่ระหว่างการหาความเชื่อมโยงดื่มกินสังสรรค์กับเพื่อนหกคน แล้วจากการสอบสวนเบื้องต้นไปแล้วสามรายด้วยกันซึ่งก็จะเป็นรายที่เก้าสิบเก้ากับรายที่หนึ่งร้อยของวันพรุ่งนี้นะครับถึงจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเข้ามาสี่รายนะครับจาก สิบเก้านะครับเป็นที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่อันนี้ก็จากการที่ พักด้วยกันกับเพื่อนนะครับเพื่อนที่เราก็มีมาตรการในการดำเนินการที่ค่อนข้างเข้มข้นมีการตรวจทั้งได้อย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดในอุดรธานีนะครับ มีผู้ติดเชื้ออยู่ในเขตอำเภอเมืองทั้งหมดหนึ่งร้อยรายนะครับแล้วก็แอดมิดในโรงพยาบาลรายโรงพยาบาลค่ายประจักษ์หนึ่งรายนะครับก็โรงพยาบาลบ้านผือสองรายโรงพยาบาลสร้างคอมสองรายโรงพยาบาลน้ำ
เตือนใจและข้อเฝ้าระวังที่พวกเราชาวอุดรทุกคนเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะคะ แบบบวกนะคะประมาณนี้อันนี้คือข้อเปลี่ยนโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคนไข้ใหม่ไปนอนโรงพยาบาลสนามได้ พยาบาลประมาณ ห้าถึงหก วันไม่มีอาการทางปอดให้เราได้เห็นหรือไม่ไม่มีอาการแล้วเราเตรียมรับคนไข้ใหม่นะคะ ในวันนี้เช่นกันเรามีโรงพยาบาลเรานะคะโรงพยาบาลอุดรธานีอุดรธานีเนี่ยมีมีผู้ป่วย ติดเชื้อเนี่ยต้องถามตัวเราว่าเราดูแลตัวเราดีหรือยัง ถ้าท่าน
ได้ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่จังหวัดเราเตรียมการทำร่างประกาศของจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ผู้ที่กลับบ้านทำงานอยู่อุดรกลับบ้านที่อยู่ภูมิลำเนาก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะมีการดื่มห้านาทีในระยะหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงด้วยกันคนที่นั่งดื่มกินที่จะ work from home ได้เพื่อลดนะครับความแออัดในที่ทำงานโดยเฉพาะคนที่ไปไปต่างจังหวัดกลับมาทำงานที่บ้านก่อนนะครับถ้าไม่ผลเสียหายต่อกระทบกับหน่วยงานนะก็อยากให้มีที่มาจากพื้นที่อื่นกลับมานะเพราะว่าท่านจะนำเชื้อเข้าไปสู่คนหมู่มากแล้วก็จะแพร่กระจายเชื้อไปเรื่อยๆนะครับเป็น
เอ่อ ก่อนอื่นจริงๆแล้วผมไม่ได้ ให้เจ้าหน้าที่เผยแพร่ประกาศตัวนี้ออกไป
บุคลากรทางการแพทย์และอสมในล็อตนี้ยังไม่ได้มีมาก่อนมามากขึ้น
จุดเด่นคือถ้าตรงไหนแน่นแน่นแล้วก็แออัดเราก็จะเอามาเสริมตรงนั้นนะคะ ท่านก็จะได้ส่งข้อมูลกลับไปยังท้องถิ่นว่าให้ไปเองอยู่ตรงโต๊ะตัวนี้ขออนุญาตท่านรองนะคะพอดี
ครับ ก็ขอให้พี่น้องที่ ที่แจ้งมาที่ทางจังหวัดนะครับเดี๋ยวทางจังหวัดเราก็จะได้ประสานไปยังทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับใน
ได้ไปดูแลก็คือเด็กคนหนึ่งนะครับที่ท่านผอ.ได้กล่าวไปก็คืออายุ สิบเอ็ด ปี มารดาติดเชื้อพี่ชายก็ติดเชื้อนะมาเช่าอยู่ที่หอพักนะครับแล้วก็ทั้งสองต้องมานอนโรงพยาบาลนะครับเหลือเด็กอยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับร้องตั้งแต่วันแรกนะครับพ่อแม่ไม่อยู่นะครับอยู่ตอนกลางคืนก็กลัวไม่มีข้าวกินแจ้งมานะครับผมก็ได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอเมือง หาข้าวหาน้ำไปให้กินตลอดบอกตลอดระยะเวลาที่มารดารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ดูแลพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าหากเดือดร้อนจริงๆก็แจ้งมาได้นะครับทางทั้งหน่วยงานสาธารณสุขทั้งทางนายอำเภอนะครับซึ่งท่านผู้ว่าก็จะมีการบริหารจัดการให้สามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ครับเชื้อมีไทม์ไลน์ไปสถานที่ต่างๆนะครับทางจังหวัดมีมาตรการที่สำคัญที่สร้างความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องประชาชนอันที่หนึ่งนะครับเรามีการไปตรวจหาเชื้อผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่อยู่ณสถานที่นั้นๆอันที่สองตรวจเชิงรุกด้วยว่าใครนะครับที่อยู่แถวนั้นๆจะมีเชื้ออยู่หรือเปล่านะครับอันที่สามการทำความสะอาดสถานที่สถานที่ที่ผู้ไปใช้บริการนะครับมีการฆ่าน้ำยาฉีดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อในจุดที่สัมผัสร่วมบ่อยๆเพราะฉะนั้นทำในลักษณะเหล่านี้ปิดทั้งสามวันนะครับเชื้อโรคที่อยู่บริเวณนั้นๆไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็ฝากความมั่นใจแก่พี่น้องประชาชนว่าขอให้มั่นใจว่าในสถานที่ต่างๆที่ได้มีการฆ่าเชื้อแล้วปลอดภัยทั้งสิ้นนะแล้วก็อีกประการหนึ่งนะเจ้าของผู้ประกอบการเองก็ขอให้มั่นใจว่าสถานที่ของท่านไม่เป็นแหล่งแพร่เชื้อก็จากดูสถิติที่ผ่านมาเคยมี report มีรายงานให้ว่าคนเข้าไปซื้อของที่เซเว่นนะคนที่ติดเชื้อคนไปใช้ตามมาก็ยังไม่มีใครติดเชื้อต่อจากนั้นนะคนที่ไปใช้บริการสถานที่ต่างๆก็ยังไม่มีใครติดเชื้อจากสถานที่นั้นเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจไม่ต้องไปฟังข่าวลือหรือว่าไม่ต้องไปกังวลเกินไปนะครับท่านจะติดเชื้อได้ในสี่กรณีที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือมีความเสี่ยงสูงนะที่ในสี่ประการที่กล่าวไปแล้วผมไม่กล่าวซ้ำคราวนี้มีรายงานตัวเลขที่ที่มีการเก็บสถิตินะว่าผู้ป่วยหนึ่งรายนะครับมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงโดยเฉลี่ยตอนนี้อยู่ประมาณหกรายคราวนี้ในหกรายพบว่ามีไปตรวจแล้วมีการโอกาสติดเชื้ออยู่หนึ่งรายด้วยกันนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่มีในจังหวัดอุดรธานีนะครับ